มาดูคันนี้นะครับ พี ซี เอ็กซ์ ก็ยังไม่เสร็จ มาดูคันนี้ ลูกค้าบอกว่าสตาร์ทติดยาก นี่นะครับ อ่านดูเอาครับ มาดูกันครับว่า ปัญหาเกิดจากอะไร ถ้าเรามีเครื่องมือนะครับ มันทำให้เราทำงานได้ไวขึ้นนะครับ มาดูปัญหานะครับ นี่นะครับ เจอแล้วครับสาเหตุนะครับ ปัญหาคือเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับ มาดูกันนะครับว่า ขีดสอง น่าจะเสียแล้วแหละ มีปัญหาแล้วแหละคันนี้ เซ็นเซอร์อุณหภูมิน่าจะเสียแล้ว เดี๋ยวมาเช็คดูครับ มาดูกันต่อนะครับ หลังจากที่ถอดดูแล้วว่า ว่าตัวไหนเสียนะครับ นี่นะครับ สายขาด หนูกัด นี่แหละปัญหานะครับ ที่ไฟโชว์นะครับ รหัสเจ็ดนะครับ ขีดสองนะครับ โอเค หลังจากแก้ไขเสร็จแล้วนะครับ มาดูนะครับ นี่นะครับ รหัสตัวนี้นะครับ ทำการแก้ไขแล้วครับ ทีนี้เราก็ทำการ ลบ รีเซ็ตให้เรียบร้อยนะครับ อี ซี ที นะครับ ถ้ามีปัญหานะครับ สายขาดหรืออะไรก็ตามนะครับ เครื่องเย็นจะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าอุณหภูมิสูงนะครับ ทำให้รถสตาร์ทติดยากนะครับ เพราะว่า เซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมินะครับ พอเครื่องร้อนนะครับ อุณหภูมิไม่ได้ส่งไปที่กล่องนะครับ